งวดก่อนงวดก่อนข่อยฝัน
งวดก่อน อืม
ว่าจังซี่
อืม
แต่ว่าเจ้าบ่มาแม่นบ่ข่อยฝันว่า
งวดก่อน
อีหนึ่งมันว่า แม่ใหญ่แม่ใหญ่อย่าฮู้บ่ว่า ข่อยฝันว่าจังไดว่าซั่นมันเว้าเด้
มาถามมาฝันว่าจังใด
เอ อข่อย
ข่อยฝันว่าจังใดติ
แม่ใหญ่แม่ใหญ่เจ้าฮู้บ่ว่าข่อยฝันว่าจังได
อืม
ข่อยนั่น กำขี่แม่ใหญ่กันที่เดียวนี่
เอา
มันว่านั่นงวดวังหันเด้นี่
โอ้ในความฝันในความฝัน
เออ
อืม
ข่อยกำขี่แม่ใหญ่กันเด้แม่ใหญ่ กับข่อยนั่น
อืม
ได้อันนั่นพร้อมที่ข่อยนั่นได้เลข25มาพร้อมแต่ว่าเจ้า ข่อยกำนี่แม่ข่อยกำขี่แม่แยกกันนี่เจ้าว่าจังใดนี่ว่าซั่น
อืม
โอ้ย อีนี่ก็มันเกิดได้เก่ามาแล้วแม่นบ่ มันมากก็ได้มันได้เก่ามาแล้ว ฟังแต่ว่าข่อยนั่นบอกคนนั่น95ข่อยบอกเขาเจ้า เขาเจ้าคือว่าคือบ่บอก96เขาเจ้าบอกข่อยถามข่อยเนาะเอาเจ้ามุเจ้าก็ขึ้นชื่อขึ้นชื่อลงอันนี้แม่ล่ะจักลงจักจอยขึ้นจักน้อยนี่แม่ล่ะผู้ใดก็มาว่าข่อยเนาะว่าข่อยบอก95บ่บอก96
อืม อืม บ่อยากผู้ซื้อก็บ่ได้ยับขึ้นยับลงซ้ำ
ผู้ซื้อก็บ่ได้ยับขึ้นยับลง ข่อยก็เลยบ่ได้
ก็เลยเป็นว่าบ่โชคดีว่าหัน
เอ อบัดที่นี่งวดนี้ข่อยฝันจังซี่
นะ
ข่อยฝันว่า เห็นเด็กน้อย เห็นเด็กน้อยผู้ชาย
เด็กน้อย
เออ เห็นเด็กน้อยผู้ชาย
อืม
แล้วว่าผู้เฒ่าผู้ชาย
อืมผู้เฒ่าผู้ชายพร้อม
เออ เด็กน้อยข่อยก็เห็น แบบชัดเจนเด็กน้อยชัดเจน
เพิ่น
ผู้เฒ่าก็ชัดเจนแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้อวยหน้ามาหาข่อยเขาเจ้าสิลุบๆๆๆไปเลย
คือหันข้างหรือหันหลังใส่บ่
หันหลังใส่
หันหลังใส่เลย
เออแล้วก็ลุบๆๆไปเลย
อืม
แล้วก็เด็กน้อยนั่นก็เห็นเบิดตัวเบิดตนแต่ว่าหากบ่มาเว้านำข่อยเขาก็ไปพ้อเขา
อืม เห็นอยู่แต่ว่าหั้งหนีสิจากเรา
เออ
บ่เว้ากับเรา
บ่เว้า
อืม
แต่ว่าข่อยว่านี่เนาะ จักสิว่าจั่งใดเว้ยคันมันเป็นจั่งซี้
เด็กน้อยกับผู้เฒ่า
เด็กน้อยกับผู้เฒ่า
โอ้มันก็เป็น19เท่านั้นแหล้ว
เป็น19หรือเป็น69
69จั่งใด
จักแล้วเพราะว่าข่อยเห็นผู้ชายมันอยากเป็น6
เป็น6ก็สิ61หั่นตั่วเด็กน้อยเนาะ
เออก็เด็กน้อย
อืม
เด็กน้อยผู้ชายก็ใหญ่เติบแล้วล่ะ
แน่
ข่อยก็ได้ว่า
เอามาพร้อม คิดว่ามันคันบ่เป็น19กับ16กันตัว61เอา61มันกะของงวดมันหันเนาะ
มันหันออกแล้วแม่นบ่
ออกแล้วเด้61
โอ้ยเว้าพื้น
มันสิมากลับออกอีกบ่
การ เว้าพื้นการออกเลขออกหยังนี่เนาะ คือกันกับหมู่ข่อยไปไต่เลขเนาะ
อืม
ข้อยก็เลยว่าโอ้ยว่าซั่น ผู้ขาบ่มักตัวนี้ผู้ขามักตัวใหม่เอาตัวใหม่ให้แหน่เอาแต่ตัวเก่าให้ก็ยังออกตัวเก่าเนาะออก72
อืม อืม แต่ว่าอยู่คู่กันบ่
แต่ว่าก็ บ่ อยู่คนละไกลอยู่คนละหม้อง
แต่ว่าเห็นพร้อมกัน
ให้ว่าผู้เฒ่านั่น ย่างลงสา
โอ้ย่างลงหนองไป
เออนางลงหนองไปนุ่งเสีย
หนองสา
ฟ้าๆมนๆย่างลงหนองไป
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยนี่ เห็นอยู่เทิงโคกบ่ได้ลงน้ำ
อยู่ฝั่งพี่
เออ
อยู่ทั้งเทิง
เด็กน้อย กับผู้บ่นั่นแล้วก็ผู้ พ่อซ้ำน้อยก็บอกเพิ่มพูนอยู่
จัก อ๋อก็แสดงว่าเด็กน้อยประมาณจัก5 ปีลงไป
เออเออนั่นล่ะ
เนาะ
เออ ข่อยว่าอั่นเอ้า แต่ว่ามันเห็นคนละมือกันอยู่แต่ว่ามันก็แปลกคือเห็นเด็กน้อยผู้ชายกับผู้เฒ่าผู้ชายจั่งซี้
เอาเห็นผู้ละมื้อ
เห็นผู้ละมือพร้อม
เอาฝันสองเที่ยติเนี่ย
เออเห็นผู้ละมือ
มื้อแรกเห็นผู้เฒ่าบ่
มื้อแรกเห็นเด็กน้อยผู้ชาย
เห็นเด็กน้อยเด็กน้อยไปเฮ็ดหยัง
เด็กน้อยผู้ชายนั่นมันก็ยืนอยู่เพราะมันเล่นอยู่เพราะมันข่อยเห็นมันข่อยเห็นข้างหลังมันแต่ว่าเห็นเบิดตนเบิดตัวมัน
อืม อืมเขาก็บ่ได้เว้าหยังนำบ่
เขาก็บ่ได้เว้าหยังเขาก็อวยหลังให้นี่ล่ะ
หันหลังให้เลย
เออแล้วมื้อรุ่นไปฝันเห็นผู้เฒ่าผู้ชาย
อืม
ก็อวยหลังให้คือเก่าก็ย่างลงหนองลุบๆไป ย่างไปแล้วก็หายลงไป ลงหนังน้ำ
น้องน้ำน้องสาแม่นบ่
น้องสา ข่อยเลยว่าเอ้ามันคือแปลกแท้ฝันแปลกข้อยว่า
อืม คันเป็นก็สิเป็น ย่างลงน้ำ
อืม
ในหนองสาก็มีน้ำ
เออน้องรักษาก็มีน้ำน้ำไหลพร้อมใสพร้อม
อืม คันเป็นก็เป็น91ตัวนั้น กับ94เพราะหนองสามีสี่แก่
เออ สามีสีแก่อยู่
อืม
น้ำก็หนึ่งอยู่
น้ำก็1
อืม กว่าสิวาจั่งซั้นนั่น
94 91
ก็มาปรากฏให้เห็นแล้วก็ย่างลงน้ำไป แต่งตัวดูดีให้ว่าคนผู้ดีพร้อม
อืม
คนผู้ดีพร้อมผู้สูงๆขาวๆแล้วก็ย่างลงน้ำไป แล้วก็นุ่งเสื้อนี่ก็เสื้อผ้าหน้าแพรอิหยัง
อืม
เพิ่นก็ดีเพิ่นเป็นคนผู้ดี ย่างลงหนองน้ำไป
อืม
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยนี่เด็กน้อยก็ฝันเห็นมื้อที่แรกนี่ก็ย่างลงน้ำบ่หรือย่างไปทางใด
ย่างอยู่นำทางย่างอยู่นำทางแต่ว่าก็อวยไปทางนี้อวยไปทางเก่ากับผู้เฒ่าไป
ย่างไปนำหนทาง เออเอา
เด็กน้อยก็ย่างอวยไปทางนี้
เป็นเท่านี้ล่ะ
ผู้เฒ่าก็ไปทางนี้
เป็นเท่านี้ล่ะ
เออ
เด็กน้อย มื้อฝันเห็นเด็กน้อยนี่มันต้องเป็น91เพราะยายนี่ตีเก้า
อืม
ยายเป็นผู้เฒ่า ผมตียายเป็นเก้าเป็น 91
อืม อืม อืม
แต่ว่ามื้อที่สองฝันเห็นผู้เฒ่าผู้ชายย่างลงน้ำนั่น
เออ
เป็น94 ว่าน้องสายมีสี่แก่เด้
เออ เออ
อันลัทธิผมตีนะเนี่ย
เออ
ยายสิตีจังไดก็บ่รู้ล่ะอันนี้ผมตีไว้จังซี่
แต่บ่แต่ว่า อันสิมาย่างลงน้ำเฮ็ดหยังแหม
อืม
เพราะว่ายามเว็นข่อยไปนอนอยู่หั้น บ่ข่อยบ่นอนหลับดอก แต่ว่าข่อยนอนอยู่ห่มมันเป็นห่มแต่ว่าสาผู้อื่นสาทางไปบ้านหนองญ้อพู้นเดะ
อืม ว่ามันของเจ้าของ
เออมันบ่แม่นของเจ้าของเพราะว่าข่อยไปตัดไม้
อืม
ไปแก้ไม้อยู่ค่ายเขาข้อยก็เลยไปเอาฟืนน้อยซุมนี้มา แล้วบัดทีนี้ไปเห็น
อืม
พ่อใหญ่อันนั้นย่างลงน้ำยามคืนมา มันฮ้องเก๊ะๆว่าจั่งซี้
<laughs> มากาห้อง
แต่เลยว่า เออ
อืม
มันคือฮ้องจั่งซี้อยู่หั่นข่อยว่าแม่นบ่ บัดทีนี้เอาบ่แม่นเลขสิออก77บ่แม่ใหญ่บ่พากันซื้อจักคน
อืม
นี่อยู่วัดป่านี่กานั่น
ก็งวดก่อนนั่นแหละมันออก
เออเออ
77กับ78นะครับ อ่ะตามที่พ่อเฮงได้มาถามเพิ่นนะครับถามคุณยายเพิ่น ว่าฝันของเพิ่นพ่อเฮงตีเป็นตัวนี้นะครับเด้อ94และ91 94กับ91นี่พี่น้องเราพิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าพ่อเฮงตีถือบ่ตีความฝันเพิ่น แต่พ่อเฮงก็ได้เขียนให้เพิ่นนะครับ เขียน94กับ91ให้เพิ่น เพื่อให้เพิ่นนำไปเสี่ยงเบิ่งนะครับ เสี่ยงความฝันเพิ่นเบิ่ง ว่าจะเป็นโชคลาภบ่เพิ่นสิฝันดีบ่นะครับ ตอนนี้คุณยายกำลังสินึ่งข้าวนะครับอ้าวก็ถามได้เรื่องราวแล้ว อย่าลืม91กับ94นะครับเด้อ พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง จังมาตามเพิ่นอีกเที่ยนึง นะครับ ในตอนที่เพิ่นเสี่ยงแล้ว เพิ่นเสี่ยงแล้วเราก็ยังมาตามเพิ่น เอาให้สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆนำกันทุกท่านทุกคนนะครับ จังมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มันฮ้องเก๊ะๆว่าจั่งซี้
<laughs> มากาห้อง
แต่เลยว่า เออ
อืม
มันคือฮ้องจั่งซี้อยู่หั่นข่อยว่าแม่นบ่ บัดทีนี้เอาบ่แม่นเลขสิออก77บ่แม่ใหญ่บ่พากันซื้อจักคน
อืม
นี่อยู่วัดป่านี่กานั่น
ก็งวดก่อนนั่นแหละมันออก
เออเออ
77กับ78นะครับ อ่ะตามที่พ่อเฮงได้มาถามเพิ่นนะครับ ถามคุณยายเพิ่น ว่าฝันของเพิ่นพ่อเฮงตีเป็นตัวนี้นะครับเด้อ94และ91 94กับ91นี่พี่น้องเราพิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าพ่อเฮงตีถือบ่ตีความฝันเพิ่น แต่พ่อเฮงก็ได้เขียนให้เพิ่นนะครับ เขียน94กับ91ให้เพิ่น เพื่อให้เพิ่นนำไปเสี่ยงเบิ่งนะครับ เสี่ยงความฝันเพิ่นเบิ่ง ว่าจะเป็นโชคลาภบ่เพิ่นสิฝันดีบ่นะครับ ตอนนี้คุณยายกำลังสินึ่งข้าวนะครับอ้าวก็ถามได้เรื่องราวแล้ว อย่าลืม91กับ94นะครับเด้อ พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง จะมาตามเพิ่นอีกเที่ยนึง นะครับ ในตอนที่เพิ่นเสี่ยงแล้ว เพิ่นเสี่ยงแล้วเราก็ยังมาตามเพิ่น เอาให้สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆนำกันทุกท่านทุกคนนะครับ จังมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ